ข่าวแรกวันนี้นะคะทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดหลักเกณฑ์การคำนวณสสบัญชีรายชื่อจัดทำข้อมูลข้อดีข้อเสียการออกเสียงประชามติสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประชาสัมพันธ์จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปพร้อมกับการออกเสียงประชามติในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยการเลือกตั้งจะประกอบด้วยสสจำนวน ห้าร้อย คนมาจากสสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขต เขตละ หนึ่ง คน รวม สี่ร้อย คน และแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่งร้อย คน ซึ่งพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วให้มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้พรรคละ หนึ่ง บัญชี มีจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย คนสำหรับการคำนวณสัดส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อสามารถคำนวณได้จากการรวมผลคะแนนทั้งหมดที่ทุกพรรคการเมืองได้รับจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อทั้งประเทศหารด้วย หนึ่งร้อย จะได้ผลลัพธ์เป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่ง คนและนำคะแนนเฉลี่ยนี้ไปหารคะแนนรวมจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับก็จะเป็นจำนวนสสที่แต่ละพรรคการเมืองนั้นได้รับค่ะในขณะที่การออกเสียงประชามติในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งจากสามครั้งโดยมีประเด็นคำถามว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงสามารถเลือกได้สามช่องคือเห็นชอบไม่เห็นชอบและไม่แสดงความคิดเห็นโดยการออกเสียงประชามติจะถือเป็นข้อยุติต่อเมื่อคะแนนเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับข้อดีของการออกเสียงประชามติทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญและทำให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำขึ้นในขณะที่ประเทศไม่ได้ปกครองโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจึงทำให้บทบัญญัติบางประการไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจะทำให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่มีประเด็นปัญหาไปในคราวเดียวกันส่วนข้อเสียอาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองมากกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอาจทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการออกเสียงประชามติค่ะ